เหตุปัจจัยของความสุขความทุกข์ทั้งชีวิตของเราเกิดจากตัวนี้ทั้งหมดไม่ได้เกิดจากสิ่งอื่นเกิดจากขันธ์ห้าของเรา เวลามีคนมาพูดอะไรบางอย่างเวลาเขาพูดคำไม่ดี เขาด่ามาการที่เราจะรับรู้ได้ว่าคำนี้เป็นคำที่ไม่ดีเป็นคำด่าก็ต่อเมื่อเรามีสัญญาหมายรู้ว่าคำนี้เป็นคำที่ไม่ดีนะ พอสัญญาเราหมายรู้ว่าคำนี้ไม่ดีเวทนาก็จะทำงานเกิดความทุกข์ตามมาเกิดความไม่ชอบ เนี่ยตัวเวทนามันเกิดความทุกข์แล้วนะพอสัญญามันหมายรู้ว่าเฮ้ยคำนี้คำเป็นคำไม่ดีนะเป็นคำด่านะเวทนาก็จะเกิดความทุกข์พอเวทนาเกิดความทุกข์เสร็จมันก็จะปรุงแต่งไปสู่สังขารก็คือเกิดความไม่ชอบใจเกิดความหงุดหงิดเกิดความโกรธเนี่ยตัวเนี้ยและบางทีมันก็จะปรุงแต่งไปถึงขั้นที่ว่า อาจจะอยากด่ากลับไปคืน ก็มันก็จะปรุงแต่งต่อหรืออาจจะทำกิริยาอะไรบางอย่างแสดงออกไป นี่แหละขันธ์ห้าของเรามันทำงานแบบนี้ มันรับรู้อารมณ์อารมณ์รู้อารมณ์ผ่านทางรูปรูปก็คือมีตาหูจมูกลิ้นกายตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายได้รับการสัมผัส เนี่ยมันเกิดขึ้นแบบนี้พอมันเข้าอย่างนี้ปุ๊บตัววิญญาณก็มารับอารมณ์พอมารับอารมณ์เสร็จปุ๊บแล้วก็ส่งทอดไปยังตัว อื่นๆต่อเป็นลำดับเป็นลำดับแล้วก็หมุนกลับไปกลับมาวนกันอยู่อย่างเงี้ยทั้งวัน ซึ่งขันธ์ห้าของเรามันทำงานแบบนี้ตลอดทั้งวันเลยเวลามันรับอารมณ์ผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจ พอรับเสร็จสัญญาก็แปลความแปลความก็เกิดความรู้สึกสุขทุกข์ พอเกิดความสุขทุกข์ถ้าเกิดความสุขอาจจะเกิดเป็นอารมณ์ของโลภะหรือราคะเกิดความอยากความชอบใจขึ้นมา แต่ถ้าตอนที่รับอารมณ์เวทนามันเกิดความทุกข์มันก็จะเกิดความไม่ชอบใจเกิดการผลักไสเกิดความโกรธความหงุดหงิด ขึ้นมาเห็นไหม ถ้าอารมณ์ดี ก็จะมีความสุขอารมณ์ไม่ดีกระทบเข้ามาก็จะมีความทุกข์ มันจะเกิดอารมณ์แบบนี้ตลอดทั้งวันเลย ซึ่งไออารมณ์พวกนี้เกิดจากตัวขันธ์ห้า ฉะนั้นเวลาอาตมาว่าเวลาปฏิบัติหรือเวลามาศึกษาเรียนรู้ก็เลยให้ศึกษาตัวนี้ไง มันไม่ต้องไปศึกษาตัวอื่นถ้าเราศึกษาตัวขันธ์ห้าแล้วเราก็จะเข้าใจทุกสิ่งได้ เข้าใจทั้งคนอื่นด้วยเข้าใจตัวเองด้วย